ชีวิตพลเรือนก่อนที่ผมจะไปสมัครทหารพรานที่ค่ายปักธงชัย ผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ เป็น เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไป แต่สมัย ปี 2528 บ้านเมืองเรามันก็ยังไม่เจริญนะครับ ยังไม่มีสื่อ อะไรที่ทันสมัยเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับ เราก็ เที่ยวก็รู้ข่าวคราว รู้ข่าวคราวการสมัครทหารพรานผมเองรู้จากเพื่อนครับ ส่วนเพื่อนก็รู้มาจากสถานี วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศรับสมัครแล้วก็บางคนก็อาจจะรู้จากสื่อสิ่งพิมพ์หรือพวกหนังสือพิมพ์นะครับ มีประกาศรับสมัคร ผมก็เดินทางไป สมัครเหมือนกับ คนทั่วไปนะครับ ปีที่ผมไปสมัครก็คือปี 2528 ปลายปี ก็สนุกนะครับ <laughs> คนเยอะดีวันนั้นก็ตั้งแต่ลงรถ ที่หน้าค่าย ก็เจอผู้คนมากมายหลาย มากหน้าหลายตานะครับหลายหลากทั้งวินมอเตอร์ไซค์ทั้งคนมาสมัครทั้งคนเป็นเพื่อนพ่อค้าแม่ขาย ก็ตลอดเส้นทางจากถนนจนไปถึงหน้าค่ายที่รับสมัครก็มีคน เดินไปเดินมาตลอดนะครับบางคนก็เอกสารไม่พร้อมมั่งอะไรมั่งก็วิ่ง ทำเอกสาร ก็มันก็จะมีพวกบัตรประชาชนบางคนก็ เพราะว่าสมัยก่อนนี้มัน มีบัตรประชาชนใบเดียวเขาก็มาสมัครได้นะครับมันก็เขาไม่ต้องการอะไรมาก แต่รุ่นผมนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นทางการนิดนึงนะครับ จริงๆวันสมัครก็ไม่มีอะไรก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ผมเองก็ไปเข้าสถานีทดสอบ เหมือน ทั่วๆไปครับเพียงแต่ว่า สกอร์มันก็อาจจะไม่สูงมากแต่ว่ามันสกอร์ผ่านนะครับอย่างดึงข้อก็7 ครั้งผ่านนะครับ ซิทอัพน่าจะเป็น เท่าไรผมก็จำไม่ได้แล้วเนาะ ไอ้ลุกนั่งหรือว่าแทงปลาไหลนี่ก็120 ครั้งภายใน2 นาทีนะครับ แล้วก็มีวิ่ง รอบสนามน่าจะ1 ไมล์ แล้วก็จับเวลาประมาณนี้นะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าคนมันมาสมัครเยอะ ช่วงนี้ผม กรอกใบสมัคร ลำดับของผมก็ที่เจ้าหน้าที่ครูฝึกเขาเขียนให้ก็ตกไป 4,000 กว่าคนนะครับ เอา ลำดับที่ 4,000 กว่านะตอนช่วงนั้นก็คือที่ผมสมัครช่วงเช้าๆอยู่ ประมาณสัก 9 โมงกว่าๆนะมันก็ได้ยินประกาศว่าก็ 4,000 กว่าแล้ว คนวันนั้นก็ มันเกิน 5,000 แน่นอนแล้วครับ ที่สมัครนะครับกว่าผมจะ ทดสอบผ่านแต่ละสถานี อย่างดึงข้อก็ มันก็จะมีราวดึงข้อเนาะ นี้มันก็สกอร์ผ่านมันอาจจะไม่สูงก็จริงแต่ว่า เราก็กลัวไม่ได้เนาะ ก็ต้องดึงเกินส่วนมากก็เกิน 10 ครั้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องท่าที่ถูกต้องครับถ้าทำไม่ถูกต้องนี่ ทางครูฝึกที่รับสมัครที่เขาลงสกอร์ ให้เขาก็จะไม่นับ ดังนั้นก็นี่เราต้องทำถูกต้องด้วยแล้วก็ ทำให้ สูงเข้าไว้นะครับเผื่อว่า อย่างน้อยก็มันต้องเกินมาตรฐานนะครับเพราะว่ามันจะได้รับการพิจารณามากกว่า นะครับส่วนมากก็ จะ10 ครั้งขึ้นนะครับบางทีครูฝึกได้10 ครั้ง12 ครั้งครูฝึกเขาก็จะบอกให้หยุดเพราะว่ามันต้องไป ทดสอบสถานีต่างๆต่อไปนะครับ การ รับสมัครแล้วก็การทดสอบร่างกายนะครับมันก็จะมีช่วงที่ว่ารอทดสอบนะทาง ครูฝึกบางสถานีเขาก็จะทดสอบไหวพริบด้วยนะครับ อย่างบางคนก็อย่างตัวผมเองก็อาจจะตกมาตายนิดหนึ่งนะว่าครูฝึกถามว่า ค่ายปักธงชัยอยู่ตำบลอะไรนะสมัยนั้นผมก็ ไม่รู้นะว่าเขาแยกตำบลเป็นตำบลภูหลวงนะผมก็ยังตอบเป็นตำบลสแกราชอยู่ ซึ่งก็คงมีผลนะครับ แล้วเขาก็จะถามหลายๆอย่างบางทีเขาก็ทดสอบไหวพริบ บอกอย่างยกตัวอย่างเช่น ไปจับมดมา10 ตัวที่ก็วิ่งไปแข่งกันไป เราก็ต้องใช้ไหวพริบบางทีก็ คว้ามาก็มาแบะดูบางทีมันก็ บางคนน่าจะไป รอไปหาดูมด ให้ได้10 ตัวนี่มันก็คงไม่ทันการนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบไหวพริบ นะครับบางคนถ้าคนซื่อๆนี่ คนซื่อๆนี่มันไม่เหมาะที่จะเป็นทหารนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีปฏิกิริยารวดเร็วมีไหวพริบ มันจะว่าขี้โกงมันก็ ไม่น่าใช่นะ ต้องเรียกว่าไหวพริบดีกว่านะ <laughs> เทคนิคไหวพริบ นะครับผมก็ไปกำมามันก็ไม่รู้ว่ามันครบ10 ตัวไม่10 ตัวก็เอามาแบก็ดูเขาว่าจริงก็ ครูฝึกก็ไม่นับหรอกครับเขาก็ดูว่าเราทำตามคำสั่งไหม เรามีความพยายามมีไหวพริบไหมอะไรประมาณนี้มากกว่า ซึ่งก็มันก็คล้ายๆกันนะครับ คนที่วิ่งไปที่รอทดสอบมาก็ทำตามนะครับเขาก็มองเห็นไหวพริบแล้วก็เจ้าที่ครูฝึกเขาก็จะ เขียนอะไรลงในสกอร์ทั้งเราก็ไม่ได้อ่านนะครับ อันนั้นกว่าจะสมัครเสร็จผมก็น่าจะ เย็นนะครับเกือบค่ำนะเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ กว่าจะทดสอบแต่ละสถานี นะครับ แล้วก็ หลังจาก ทดสอบเสร็จ ก็วิ่งเสร็จอะไรเสร็จนะครับส่ง ใบสมัครเสร็จ แล้วก็ ค่ำพอดีแล้วก็เขาก็ประกาศบอกว่าให้มาฟัง ผล ฟังผลการ สอบอีกครั้งหนึ่งครับว่าใครจะได้ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ต่อมาผมก็ เดินมารับฟังแล้วก็ ก็จะมีประกาศบอกแล้วว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมามั่งนะถ้าใครได้นะ แล้วก็ดำเนินการ ผมก็มาฟังตัวผมเองก็ไม่ ก็ถือว่าเป็น ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็ติดตัวสำรองนะครับ พอดีช่วงนั้นก็มันเป็น ช่วงที่ต้องใช้เอกสารนะครับเพราะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพิมพ์ลายนิ้วมือด้วย ทำประวัติอาชญากรรม รุ่นของผมนะ แต่ว่าวุฒิการศึกษานี่ก็เราก็เขาก็ไม่จำกัดนะครับ คุณจะเรียนจบไม่จบ ไม่มีเรื่องวุฒิการศึกษา ซึ่งก็ ดีอย่างนะเพราะว่าเอา เพราะเราเป็นระดับล่างนะครับเอาไปรบก็คงจะ ไม่ค่อยมีผลอะไรแต่ว่าคนที่ รักความก้าวหน้าถ้ามีวุฒิการศึกษาก็ดีนะครับเพราะว่ามันก็เขาเห็นเขาบอกว่ามันมีโควต้า สอบไปสอบนักเรียนนายสิบที่ศูนย์สงครามพิเศษที่ลพบุรี ถ้าใครมีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ม.3 ขึ้นไปก็จะได้ช่วงผมไปอยู่แล้ว โควต้าของร้อยละ2 คนนะครับ ได้สิทธิ์ไปสอบแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไปเรียนเลยเหมือนรุ่นเก่าๆ อันนี้เดี๋ยวก็จะ มา คุยกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็พอประกาศ เอาว่าก่อนที่จะ ฝึกก่อนที่จะอะไรก่อนนะ อันนี้ตอนนี้เป็นเรื่องการสมัคร นะ แล้วก็อยากเป็นทหารกันก็คงจะเท่ด้วยแล้วก็อยากไป สู้รบอยากไปใช้อาวุธเป็นอะไรประมาณนี้ นะสำหรับเด็กยุคนั้นเขาคิดกันนะ ผมก็มาฟังผลสอบก็ติดตัวสำรอง ชุดแรกครับ ชุดแรกรู้สึกว่าจะเรียก10 คน ซึ่งว่าวันนั้นเรียกเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมก็ติดตัวสำรอง1 ใน 5นะครับไม่ถึง1 ใน 10 1 ใน 5ปุ๊บผมก็ได้แล้ว ก็ไปส่งเอกสารวันนี้ก็จะมีใบรับรองแพทย์มี น่าจะเป็น สำเนาบัตรประชาชนอะไรประมาณนั้นแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะให้มารายงานตัวในวันที่1ธันวาคม ซึ่งก็บอกว่าแจ้งว่าให้ ตัดผม หัวโล้นนะครับ <laughs> ตัดเกลี้ยงใครจะโกนก็ได้ หรือใครจะตัดก็ได้ เอาปัตเตอร์เลียนตัดก็ได้ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับนะ ซึ่ง ผมก็ ทำเอกสารเสร็จพิมพ์ลายนิ้วมือ วันนั้นก็คนก็ รุ่นผม รับ400คนนะครับ ฝึก5กองร้อย ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ฝึกกัน5กองร้อย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมาเล่าเรื่องการฝึกให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวรอรับชม คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ค่อยๆ ฟังทีละ step แล้วนะครับใคร สงสัย อยากรู้อะไรเกี่ยวกับช่วงนั้นนะครับ ปี2500ปลายปี2528คือเอาง่ายๆปี2529เป็นต้นมานะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆผมก็เข้าไม่ทัน ก็คงตอบคำถามไม่ได้ จากปี2529ถึง2540นี้ผม ก็ยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทราบกันนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเอาไว้เจอกันเรื่อง การฝึก นะครับค่ายปักธงชัยฝึกหนักไม่หนัก เรามา ชม EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ